สวัสดีค่ะ หมอแดงแพทย์แผนไทยค่ะ ช่วงนี้นะคะ ช่วงเปลี่ยนฤดูปลายฝนต้นหนาวจะสังเกตว่าคนเป็นไข้กันเยอะเหมือนกันนะคะ ซึ่งแดงอยู่ร้านขายยาในส่วนใหญ่ก็จะมาถามหายาแผนปัจจุบันใช่ไหมคะ ยาพาราเซตามอล ซึ่งยากลุ่มนี้ก็ไม่ใช่ไม่ดีนะคะ แต่ว่ามันก็จะไปออกฤทธิ์ในการยับยั้งการผลิตสารที่ก่อให้เกิดอาการปวดในสมองของเรา มันก็จะเป็นการแก้ที่ปลายเหตุ วันนี้แดงอยากจะมาแนะนำยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณของเราเนี่ยแหละค่ะ จะมีอยู่ สามสี่ ขนาดที่ช่วยในการลดไข้ได้เป็นอย่างดี มันไม่ได้ไปลดไข้อย่างเดียวด้วย แต่ว่ามันช่วยปรับสมดุลความร้อนในร่างกายของเราให้กลับสู่ปกติ จะมียาขนาดไหนบ้าง แล้วมันใช้อย่างไร แดงจะมาเล่าให้ฟังค่ะ ก่อนอื่นมาดูคำว่าไข้กันก่อนนะคะ ไข้เนี่ยเป็นอาการที่บ่งบอกว่าธาตุไฟในตัวของเรากำเริบความร้อนสูงนะคะ อาการก็จะออกมาต่างๆนานา เช่นว่ามีอาการร้อนในกระหายน้ำ ครั่นเนื้อครั่นตัว ปวดศีรษะ ปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัว บางคนเป็นเยอะก็อาจจะผุดออกมาทางผิวหนังเป็นผื่นคันก็มีนะคะ ซึ่งสาเหตุก็มาจากการกระทบหนาวกระทบร้อนนะคะ เช่นเราออกไปเจอละอองฝน ออกไปอยู่ในที่ที่มีแดดแรงๆ แล้วก็กลับเข้ามาเจออากาศเย็นจัดๆนะคะ หรือว่าเราอยู่ในที่ที่มีลมพัดแรงๆเป็นเวลานาน อันนี้ก็ทำให้เกิดการเป็นไข้ได้ อีกอย่างนะคะจะมาจากการกินค่ะ กินอาหารที่มีความร้อนสูง เช่นอาหารรสเผ็ดนะคะ อาหารที่มีแป้งมาก อาหารไขมันสูง อาหารรสหวานจัด เหล่านี้ก็จะทำให้ความร้อนในร่างกายของเราสูงเช่นเดียวกัน มาถึงยาสี่ขนานที่แดงอยากแนะนำให้ทุกบ้านมีติดไว้นะคะ เพื่อที่เราจะได้ระงับอาการตั้งแต่เริ่มต้น ไม่ต้องรอให้เป็นไข้เยอะๆ แล้วก็ต้องไปพึ่งยาปัจจุบันนะคะ มีอะไรบ้าง หนึ่งเลยค่ะ ก็คือยาขมนะคะ ยาขมเนี่ยเป็นยาตำรับที่รวบรวมตัวยาที่มีรสขมเอาไว้ด้วยกันนะคะ รสขมเนี่ยมันมีฤทธิ์ในการลดไข้ ลดความร้อนในร่างกายได้เป็นอย่างดี ก็จะมีตัวยาเช่นพวกบอระเพ็ดหรือว่าลูกกระดอมพวกนี้นะคะ แต่ยาขมเนี่ยมันมีดีกว่านั้น มันไม่ใช่แค่ลดไข้อย่างเดียว มันยังมีตัวยาที่ช่วยขับปัสสาวะแล้วก็ระบายอ่อนๆด้วย พวกนี้ก็จะทำให้ไข้มันลดลงเร็วขึ้น เพราะว่าความร้อนมันได้ออกไปกับปัสสาวะและอุจจาระของเราแล้วนะคะ ยาขมเนี่ยมีหลายยี่ห้อมากๆเลย มีทั้งแผนจีนแผนไทยดีทั้งคู่เลยนะคะ ควรจะไปซื้อหากันมาติดไว้นะคะ อย่างส่วนตัวแดงอย่างเงี้ย ถ้าเกิดกลับมาบ้านนะคะ ลองสังเกตตัวเอง ถ้ามีอาการเหล่านี้ เช่น ร้อนใน เริ่มมีการกระหายน้ำ กลืนน้ำลายแล้วรู้สึกฝืดคอ จัดยาขมเลยค่ะ แล้วกินน้ำตามเยอะๆ อาบน้ำเข้านอนไวๆ อยู่ในห้อง ถ้าเกิดเปิดแอร์ก็ห่มผ้าให้อุ่นๆนะคะ ตื่นขึ้นมาอาการดีขึ้นเลยนะคะ ไม่ต้องไปพึ่งยาอะไร เราแค่พักผ่อนให้เพียงพอกินยาขมดีขึ้นจริงๆค่ะ ยาตำรับที่สองมีชื่อว่าจันทลีลาค่ะ ตัวนี้จะเหมาะสำหรับคนที่เป็นไข้แล้วก็เริ่มมีอาการปวดหัว ปวดเมื่อยตามเนื้อตัว เริ่มหวัดเริ่มมานะคะ ในระยะต้นๆเนี่ย จันทลีลาดีมากจริงๆ เพราะมันจะประกอบด้วยตัวยาที่มีรสขม ห้า ตัวที่ช่วยในการลดไข้ใช่ไหมคะ และมันยังจะมีตัวยารสสุขุมอีกที่ช่วยในการต้านการอักเสบ การปวด การเมื่อยต่างๆ กินเข้าไปเนี่ยไข้มันจะไม่ได้ลดลงเร็วนะคะ มันจะค่อยๆลดลง แต่มันจะทำให้เราไม่มีผลข้างเคียงหลังจากที่ไข้ลด เช่นมีอาการท้องอืดอะไรพวกนี้จะไม่มีเลยนะคะ ไข้จะค่อยๆลดลงแล้วก็เพิ่มภูมิต้านทานของเราด้วย อีกตัวหนึ่งที่อยากให้มีติดบ้านไว้นะคะ จะเป็นตำรับที่มีชื่อว่าประสาทจันแดงค่ะ ตัวนี้จะดีสำหรับคนที่เป็นไข้และมีอาการเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารร่วมด้วย เช่นอาหารไม่ย่อยท้องอืดไม่ค่อยอยากอาหารนะคะ คือตัวนี้จะเด่นตรงที่ว่ามันมีจันแดงเยอะ จันแดงเนี่ยจะช่วยลดความร้อนได้เป็นอย่างดี ลดความร้อนในเลือดเลยนะคะ เพราะมันจะเข้าตับแล้วก็ไปลดความร้อนในตับนอกจากนั้นมันก็จะมีพวกเปราะหอมแล้วก็โกฐหัวปัวที่มันมีรสสุขุม ช่วยขับลมในลำไส้ทำให้ระบบย่อยของเราดี แล้วก็ทำให้อาการครั่นเนื้อครั่นตัวผะอืดผะอมเนี่ยมันค่อยๆดีขึ้นด้วย ประสาทจันแดงเนี่ยเป็นอีกตัวที่แดงแนะนำนะคะ เพราะว่าตัวเองเนี่ยเคยมีอาการแบบความร้อนในร่างกายสูง แล้วก็กินประสาทจันแดงลงไปก็รู้สึกเลยว่าอาการร้อนในกระหายน้ำแล้วไข้ที่มีต่ำๆเนี่ยมันลดลงได้ดีจริงๆค่ะ ประสาทจันแดงมีข้อควรระวังนิดนึงสำหรับคนที่แพ้เกสรดอกไม้นะคะ เพราะว่าในตำรับเนี่ยมีเกสรดอกไม้เป็นตัวยาอยู่ด้วย ถ้าเกิดใครที่แพ้เกสรก็ไม่ควรใช้ตำรับนี้นะคะ ตัวสุดท้ายนะคะจะเป็นยาเขียวหอมค่ะ ยาเขียวหอมเนี่ยจะเหมาะสำหรับไข้ที่มีความร้อนสูงๆจนกระทั่งมันออกผื่นมาตามผิวหนังนะคะ ทำไมมันถึงเรียกว่ายาเขียว เพราะว่ามันเป็นยาตำรับที่รวบรวมเอาใบไม้ต่างๆที่มีสีเขียว เช่นพวกใบสันพร้าหอม ใบหมากผู้หมากเมียต่างๆ พวกนี้มันจะมีฤทธิ์เย็นค่ะ มันจะช่วยลดความร้อนแล้วก็ดับพิษในเลือดของเราเนี่ยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ หลักการทำงานของมันเนี่ยมันจะไปกระทุ้งพิษที่มันอยู่ในเลือดให้มันออกมามากขึ้นพอความร้อนมันได้ออกมานะคะ ความร้อนในตัวเนี่ยมันก็จะลดลงนะคะ แต่ว่ายาเขียวเนี่ยมันไม่ได้มีฤทธิ์ในการกระทุ้งพิษไข้อย่างเดียว มันยังมีตัวยาอื่นๆที่ช่วยในการปรับสมดุลร่างกายด้วยนะคะ แดงขออ่านให้ฟัง มันจะมีรากแฝกหอมนะคะ มันจะมีจันแดง พิสนาศ ใบสันพระหอม แล้วก็พวกจันที่ช่วยปรับการทำงานของธาตุลมด้วย เพราะฉะนั้นก็เป็นอีกตัวยาหนึ่งที่ดีเลย แล้วก็ไม่แพงด้วยนะคะ เอามาติดบ้านไว้ ถ้าเราหายาลดไข้อะไรไม่ได้เลย กินยาเขียวหอมก็สามารถช่วยได้เช่นเดียวกันค่ะ ยาเขียวหอมก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่มีส่วนผสมของเกสรดอกไม้นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่แพ้เกสรดอกไม้ต้องเลี่ยงกินยาตัวนี้ค่ะ จะสังเกตนะคะว่าแดงจะไม่แนะนำให้กินเป็นยาเดี่ยวเลยนะคะ ยาทุกตัวที่แดงแนะนำมาไม่ว่าจะเป็นยาขม จันทลีลา ประสาทจันแดง หรือว่ายาเขียวเป็นยาตำรับทั้งนั้นนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าถ้าเกิดเรากินยาเดี่ยวที่มีฤทธิ์เย็นในการลดไข้ เช่นพวกฟ้าทะลายโจร พวกนี้ค่ะ กินอย่างเดียวเลยเพียวๆ มันลดไข้ได้ก็จริงนะคะ แต่ว่าการที่ไข้มันลงเร็วเกินไป ความร้อนมันลงเร็วเกินไป อวัยวะอื่นๆที่ความร้อนมันลดลงเกินระดับปกติ มันก็จะส่งผลกระทบอื่นๆตามมา เช่นมีอาการท้องอืด มือเท้าเย็น เหน็บชาเป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นกินยาตำรับค่ะ กินอย่างรู้ว่ามันออกฤทธิ์ยังไง มันทำงานยังไงนะคะ จะทำให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ สำหรับการกินยาเหล่านี้นะคะ ยาขมและยาเขียวเนี่ยสามารถกินตามอาการได้เลยนะคะ ส่วนจันทลีลาแล้วก็ประสาทจันแดงเนี่ยถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะกินก่อนอาหาร เพราะว่าอาหารจะได้ไม่ไปรบกวนการดูดซึมของยาค่ะ โดยสรุปนะคะ ได้อยากให้เราเข้าใจที่มาที่ไปของการเป็นไข้นะคะ แล้วก็รู้กลไกของมัน ถ้าเรารู้ว่าไข้เกิดมาจากการที่ธาตุไฟในตัวของเรากำเริบ เราจะรู้ว่าเราจะดูแลตัวเองยังไง กินยาแบบไหนที่ช่วยลดความร้อนในร่างกายลง แล้วก็ทำให้ร่างกายสมดุลจนกลับมาหายเป็นปกติอีกครั้งนะคะ ซึ่งจะบอกว่ายาแผนไทยที่แดงแนะนำไปเนี่ยดีทุกตัว ยาขม ยาเขียว จันทลีลา ประสาทจันแดง หาซื้อมาติดตู้ไว้นะคะ แล้วเราสังเกตอาการ ถ้าเรามีอาการเรากินแต่เนิ่นๆ รับรองว่าหายทุกรายจริงๆ สุดท้ายจะเป็นเรื่องของการดูแลตัวเองนะคะ โดยเฉพาะช่วงที่เรารู้สึกว่าร่างกายของเราร้อนเนี่ย จริงๆสามารถหาซื้อน้ำยาอุทัยทิพย์นะคะ มาผสมกับน้ำแล้วก็ค่อยๆจิบก็ได้ น้ำจับเลี้ยงก็ได้ น้ำตีผลาก็ได้ หรือว่าอาหารที่เรากินเนี่ยก็เน้นผักที่มีฤทธิ์เย็นหน่อย เช่นพวกฟักแฟงแตงกวา ผักใบเขียวพวกนี้ค่ะ ก็จะทำให้ร่างกายของเราไม่ร้อนจนเกินไป อย่านอนดึกนะคะ ทานน้ำไม่เยอะ ใส่ถุงเท้าเวลานอน ถ้าเกิดนอนในห้องแอร์ก็หาอะไรมาห่มคอ ตรงบริเวณอกตรงนี้อย่าให้มันมีความเย็นเข้ามา ก็จะทำให้เราหายไข้ได้เร็วขึ้นค่ะ